ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการรับประทานอาหารมารยาทในการรับประทานอาหารที่ถูกต้องค่ะ ไปกินอะไรเดียว นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด นี่ร้าน
เฮ้ยมา
น้องคะพี่อะไรนะ เดี๋ยวเราถ่าย
9 บาท ตามสบาย ก็อยู่ตรงข้ามกับมอสอทัศน์ อ่ะฮะ ก็ไม่มาไหมไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาแล้วก็ได้
เออไม่ต้องมาไม่
ยศเหรอ
รถ
ยศใช่ไหม
พิเศษ รถพิเศษไง
โคตรเตี้ย
ไม่พี่เขาตัวเล็ก
พี่เขาเตี้ยเว้ยพี่เขาเตี้ย
พี่เขาตัวเล็กเว้ยน้องเมนู
กินอะไรดีวะ
รับอะไรดีครับ
เดี๋ยวดีน้องพี่เล่นโทร
เดี๋ยวแป๊บนึงเฟซมา
เออรอแป๊บนึงนะแป๊บนึง เฮ้ยมึงเนี่ยคนเนี้ยใช่ไหมที่มึงว่า
เออ ชอบไลค์กูมึง
เอ้ ย
รับอะไรดีครับ
แป๊บนึงน้อง
อย่าเพิ่งค่ะ
พี่กำลัง เลือกรายการอาหารอยู่
มีอะไรแนะนำบ้างวะพูดมาสิ
เออมีอะไรอร่อยแนะนำบ้าง
ก็มีลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาลวกไม่กินหรอกจะเอา เอาอะไรเดียว เกาเหลาเย็นตาโฟอ่ะ
สั่งแล้วใช่ป่ะ
ใช่กินอะไร
เอา ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
แค่นี้แหละน้องมาสองคน
อืม
รอสักครู่นะครับ
ค่ะอย่านานนะพี่หิว
เนี่ยไอโยเมื่อคืนน่ะได้อยู่นะมึง
ทำไมวะ
ก็มัน
มันนั่งหน้าหรือยังไงหรือมันไปกับพี่เขาไอ้แล้วเพื่อนพี่เขาอีกคนนึงอ่ะ
นั่งหน้าจ้าก็ มีสามคนไปไอ้ผู้ชายสามคนใช่ป่ะโต๊ะนั้นน่ะมีสามคน
อ้าวแล้วผู้ชายอีกคนนึงหล่อไหม
ไม่
อืมพี่เจดอะหล่อสุดแล้ว
ก็ใช่พี่เจนะใช่
ฟ้าเลือกจากคนเป็นนะมึง
ก็โยว่าเฮ้ย เดียบอกว่าอยากกินอยากกินอยากกินข้าวฟรีอยากกินข้าวฟรีนี่ไงไอ้พวกเนี้ย
แล้วก็เพื่อนพี่เขาอีกสาม
อ่ะฮะแต่โยนั่งหน้า
ยี่ห้อรถอะไรทำไมไม่ดูอ่ะ ทำไมไม่ดูยี่ห้อรถ นี่ถ้ากูอยู่กูก็คงได้นะ
ก็นั่งไงก็นั่งไงแล้วรู้ไหมที่
บอกให้กูจับทีละคนเถอะพี่เตอร์กูก็ไม่ไหวแล้ว
แล้วอเล็กมันชอบคนนั้นใช่ปะมันชอบเด็กเสิร์ฟใช่ไหมและเด็กเสิร์ฟว่าชอบผู้หญิงไหมครับ
อ้ายแรง
และเด็กเสิร์ฟก็มาขอเบอร์กู
โทษนะครับน้ำครับ
เทพี่ด้วยดิน้องให้มาแต่น้ำแข็งอ่ะ แล้วไงต่อนะมึง
ฮะ แล้วก็ให้ก็ยิ้มอย่างนี้เหรอ
ให้อะไร
ให้กู
อ้าว
แล้วขอกูไงก็มันถามว่ามันบอกว่ามันชอบผู้หญิงอันนี้ก็ มันชอบผู้หญิงมันชอบผู้หญิงเนี่ย <laughs> อะไรก็กอดพี่เจดเหมือนกันนะ
มา
แล้วเวลา
ของกูเองแหละ นี่ก็คือไม่ออกเลยเนาะนอนอะไรแบบเนี้ยพี่กงพี่การก็ถอด
ด้านล่างด้านล่างถอดไงด้านล่างเอาออกไงแต่อีไอ
ด้านล่างถอด แล้วกลับมากี่โมงเมื่อคืน
ก็ประมาณ
ออกจากอินดี้กี่โมง
ออกจากอินดี้ก็ประมาณตี 2
แล้วได้3 ทุ่มก็คือเขาเลี้ยงใช่ปะที่
เขาเลี้ยงไป
ป้ามึงก็บอกโยอีกคืนนี้อีกดิ
เปิดควันใหม่นู่น ไม่เอาไม่ไหว
ไม่ไหว ไหวนะ คนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
อันนี้แบบ
คนไหน
คนเนี้ย
ใครวะ
คนนี้
ชื่ออะไร
ไม่รู้ มองอะไร มองทำไม
ไม่รู้
เออ มองทำไมวะเนาะ
เออ
ไม่เป็นไร แต่เรา
นี่คนนี้แหละนี่
ไม่มีมารยาท ไม่มีมารยาทยังไง เสียงดังค่ะ ไม่ดังนะก็ปกติ
เออ
เอ้
อยู่บ้านก็ปกติ
ย เอออยู่บ้านก็อย่างเงี้ย
ก็อย่างนี้ สมบัติก็ดีไม่มีเลยอ่ะ
อุ้ยแรงอ่ะแรงอ่ะก็มีอยู่ในสายเลือดแต่แบบไม่ค่อยใช้อะไร
ไม่มีอ่ะ ก็มันอยู่ในสายเลือดแล้ว ต้องใช้เลือกไง
เลือกใช้คน
เลือกให้ถูกคน
เออเขาไม่ได้ว่าเราใช่ไหม
ไม่หรอก
เออเพราะเรามีมารยาทเนาะ
เออ
อ้าวเลิศ
ไม่หรอกไม่มารยาท
ลอยเหรอคะเมื่อกี้ลอย
อันนี้ก็ลอยลอยปากไก่เยอะนะคะ ลอยแบบถูกเลยอ่ะมึง
โอ้เนาะไม่แต่เรามีมารยาท
เออ หิวแล้วนะทำไมยังไม่มาอีกอ่ะ
เนี่ยนั่งรอนานแล้วนะ
เออบอกว่ารอแป๊บยังไม่มาอีก
รอแป๊บเขาบอกรอสักครู่แต่ก็สักครู่ก็หลายคู่แล้ว
น้องคะเมื่อไหร่จะได้อ่ะพี่สั่งไปนานแล้วนะ
อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับแป๊บ
เร็วๆหน่อยหิว ที่หลังไม่ต้องมากินร้านนี้แล้วมึง
แบบช้ามากอะอะไรก็ไม่รู้คนมากินข้างๆก็ไม่ได้เรื่อง
เออ
ได้แล้วครับ
ทำไมช้าน้อง
ขอโทษครับ
น้องบอกว่ารอสักครู่แต่มันช้ามากเลยอะ ไม่เป็นไรใช่
กินใช่ปะ
กิน ต้องกินเหรอ
ผักล้างหรือยังอ่ะ
เอาล้างแล้วครับสะอาดจะปลอดภัยครับ
เอามาจากไหนอ่ะปลูกเองหรือเปล่า
ปลูกเองครับ
มีสารพิษไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหมปลอดภัย
ปลอดภัยนะปลอด
กินแล้วไม่ท้องเสียใช่ไหม
โทษครับ
พอยัง
นี่นะครับ
มันไม่สะอาดเลยอะ เรียกมาดิไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยมันไม่สะอาดเห็นไหมว่ามีแมลงวันอะไรอยู่อ่ะ
ประทานโทษนะครับพอดีว่าร้านของเราถูกหลักลักษณะอนามัยนะครับ
มันถูกได้ยังไงกันเนี่ยเห็นอยู่อ่ะ จะเอาไงเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง ไม่กินแล้วไม่ต้องจ่ายแล้วตังค์อ่ะไปกลับกลับ
เออ กลับไม่กินไม่กิน
กลับไม่กินไม่กินอย่างนี้ไม่กิน อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะครับ ทางร้านก็ต้องขอโทษด้วยนะครับรับอะไรใหม่ไหมครับ
ไม่ไม่กิน
ไม่ค่ะไม่กินแล้วไปกลับกลับแบบนี้ไม่ไหวแล้วไปกินร้านอื่นดีกว่าร้านนี้ไม่ได้เ
โอ้
รื่องอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วก็ถ่ายรูปแล้ว
ขอขอบคุณร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ ขอบคุณค่ะ